สัญญาณอะไรที่เป็นตัวบ่งบอกว่าชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น สิ่งสิ่งนั้นก็คือเมื่อคุณเจอเหตุการณ์ที่มันแย่ที่สุดจนคุณรู้สึกว่าแบบคุณรับไม่ไหว คุณอยู่กับสิ่งสิ่งนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วอะถ้าคุณผ่านเรื่องนี้ไปได้ค่ะ ชีวิตคุณจะ turn ไปเป็นอีกคนหนึ่งเลย ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลย เดี๋ยวกิ๊กจะยกตัวอย่างเคสของกิ๊กให้ฟังก่อนที่จะมีลูกอะกิ๊กก็รู้สึกว่าชีวิตของกิ๊กมันก็ดีนะ มันก็ไม่ได้แย่อะไร ก็มีเงินใช้ก็สบายดีอะไรเงี้ย แต่จริง ๆ แล้วอะลึกๆในใจเรารู้สึกว่าเราเป็นได้มากกว่านี้เราทำได้มากกว่านี้เรามีความสามารถมากกว่านี้ เราสามารถหาเงินได้มากกว่านี้ เราเป็นอะไรได้อีกหลายอย่างเลย แต่แบบเราก็ไม่ทำอะไรสักอย่างเพราะเรารู้สึกว่าชีวิตมันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เมื่อพอกิ๊กมีลูกอะทุกคน แล้วลูกสาวกิ๊กมีโรคประจำตัวคือ Sturge Weber Syndrome ค่ะ กิ๊กเคยพูดไว้คลิปก่อนๆลองไปหาดูได้เนาะ คือชีวิตกิ๊กเหมือนพังพินาศไปเลยในทุกๆ week กิ๊กต้องพาลูกไปหาหมอ แล้วเราก็เจอเรื่องใหม่ๆตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นตาเป็นต้อสมองสองข้างไม่เท่ากัน มันพังเละเทะพังพินาศไปเลยอะทุกคน แต่เมื่อณวันที่กิ๊กแบบ turn กลับมาได้อะเหมือนผ่านเรื่องนี้ไปได้อะกิ๊กไม่ใช่คนเดิมเลย กิ๊กเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย อยู่ๆกิ๊กก็สามารถสร้าง passive income ได้มากกว่า หก หลักต่อเดือน มีทีม มีรายได้ที่มั่นคง สามารถมาพูดต่อหน้ากล้องได้แบบเป็น routine เป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ย ซึ่งเมื่อก่อนมันไม่เคยเกิดขึ้นอะทุกคนนึกออกไหม คือการผ่านเรื่องที่เลวร้ายที่สุดมาได้อะมันทำให้กิ๊งเห็นเลยว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเรามีศักยภาพแค่ไหนที่จะ turn ชีวิตตัวเองหรือแม้กระทั่งที่จะ turn ชีวิตคนอื่น เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเออมันก็โอเคนี่ มันก็ทนได้นี่ นั่นอาจจะหมายความว่าจริง ๆ แล้วอะมันไม่ได้โอเค คุณไม่ได้ทนกับมันได้ แต่คุณแค่โอเค เพราะฉะนั้นเอาสิ่งนี้ไปปรับใช้ดูนะคะทุกคนอย่ารอให้ชีวิตมันเจอเรื่องที่มันต้องสู้จนหลังชนฝาแบบกิ๊กอะแต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตเราเดี๋ยวนี้ตอนนี้ได้เลย ลองเอาไปใช้ดูนะคะ